เฮ้เฮ้สวัสดีนะครับผม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Arnon in America นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ ตอนนี้เป็นเวลา เก้าโมงครึ่งนะครับ ของวันอังคารที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผม คือพอดีวันนี้เนี่ยนนท์จะมาทำอะไรใช่ไหมฮะ วันนี้นะครับนนท์รู้สึกตื่นเช้ามาแล้วไม่สบาย แล้วก็คือไม่สบายอย่างเงี้ยประมาณ สอง วันละ ในขณะที่ตัวเอง ก็กังวล นะครับ เพราะตอนนี้ได้ยินข่าวว่าตัวโควิดตัวใหม่มาแล้ว แล้ว ก็เลย อยากจะมาแชร์วิธีการตรวจ โควิดเบื้องต้นด้วยชุดตรวจนะครับ พอดีนนท์ไปซื้อมานะครับจาก Walgreens ชื่อยี่ห้อ BinaxNOW นะครับ เดี๋ยววันนี้นนท์จะมาแชร์วิธีการตรวจ โควิดเบื้องต้นอย่างง่ายให้ดูก่อนว่า ตรวจแล้ววิธีการตรวจเป็นยังไงนะครับ ตรวจแล้วผลจะเป็นยังไงเนี่ยนนท์ก็ลุ้นเหมือนกันนะครับ ทั้งๆที่ตัวเองฉีด ฉีดวัคซีนครบแล้วนะครับ ก็ยังกังวลนะครับ ตอนนี้นนท์ฉีดไฟเซอร์ไปแล้ว สอง โดสเรียบร้อยตั้งแต่ สองถึงสาม เดือนที่แล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาตรวจกัน แล้วก็จะมาดูว่าข้างในเนี้ยมีอะไรบ้าง วิธีการตรวจเป็นยังไง แล้วผลออกมาจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ มา เดี๋ยวเราแกะพร้อมๆกันเลยนะครับ ป่ะ ดูว่าข้างในจะมีอะไรบ้างนะครับ ชุดตรวจนี้นะครับจะมีสอง สองชุดอยู่ข้างในนะครับ สามารถตรวจได้สองครั้งนะครับผม ข้างในมีอะไรบ้างนะครับ ชื่อนะครับ ก็จะมีโอเค พวกใบวิธีการใช้ต่างๆนะครับ ข้างในมีอะไรอีกนะครับ โอ้ ข้างในประกอบไปด้วยนะครับ แผ่นตรวจนะครับ สองนะครับผม แล้วก็ที่สวอปนะครับผม สองชุดนะครับ แล้วก็ น้ำยานะครับผม โต๊ะเรียบร้อยนะครับ โต๊ะนนเช็ดคลีนสะอาดเรียบร้อยนะครับ น้ำยาสำหรับเทสนะครับ สองชุดนะครับ โอเค แล้วก็ก่อนอื่นเลย เราเตรียมนาฬิกาไว้จับเวลาหน่อยนะ เพราะว่าตัวนี้มันจะรู้ผลเลยภายใน สิบห้า นาทีนะครับ แล้วก็เนี่ยนนจะนนจะตั้งเวลาแล้วก็เดี๋ยวจะจับเวลาไว้ด้วยนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าทำกันยังไงนะครับผม เริ่มต้นเลยนะครับ อย่าลืมนะ มือ สะอาดเรียบร้อยนะครับ คลีนเรียบร้อยนะครับ แอลกอฮอล์นะครับผม เอาละ เริ่มต้นจากการนะครับ แกะแผ่นนะครับผม ที่สำหรับเทสนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแผ่น สำหรับเทสนะครับ ก่อนอื่นเลยเราต้องดูก่อนว่านะครับ เช็คความเรียบร้อยนะครับ เขาบอกว่าเส้นสีฟ้าต้องชัดเจน ถ้าไม่ชัดเจนไม่ต้อง test นะครับ เช็คไป test ไปก็ไม่ไม่ได้ผลนะครับ อันนี้สมบูรณ์แบบนะครับ เส้นสีฟ้าชัดเจนนะครับผม แล้วก็ ดูด้านในมีอะไรบ้าง แล้วก็ที่สำคัญ ห้ามจับ แผ่น test ตรงนี้โดยเด็ดขาดนะครับ ปล่อยไว้เลยนะครับ ห้ามสัมผัสห้ามโดนอะไรใดๆเลยนะครับผม แล้วก็ ตรงนี้จะมีสองรูนะครับ รูบนกับรูล่างนะครับผม เดี๋ยวดูกันว่า ทำยังไงนะครับ โอเค ตรงนี้จะเป็นแผ่นกาวนะครับ โอเค เดี๋ยววาง เดี๋ยววางแผ่นเทส ไว้ระนาบบนโต๊ะนะครับผม เสร็จแล้วนะครับ อันนี้เป็นตัวน้ำยานะครับผม เดี๋ยวมาดูกันว่าหยดลงยังไงนะครับ แล้วก็ ที่สวอปนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ หยดน้ำยาลงไปนะครับ แกะน้ำยานะครับ บิด หยดน้ำยาลงไปนะครับ นับให้ได้ทั้งหมด หก หยดนะครับผม บนรูบนนะครับ มันจะมีสองรูนะครับ รูบนกับรูล่าง เราหยดลงไปรูบนนะครับผม อ่ะ หยดน้ำยา หก หยดเรียบร้อยแล้วนะครับผม ทำวิธีการ swab นะครับ มือเราห้ามไปสัมผัสโดน ตรงปลายด้านบนนะครับผม แยงเข้าไปในจมูกนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะครับผม เสร็จไปแล้วข้างหนึ่งนะครับ เดี๋ยวต่ออีกข้างหนึ่งนะครับ น้ำตาไหลเลย เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับผม เอานะครับ ปลายนะครับที่เรา หมุนในจมูกเราเมื่อกี้นะครับผม แหย่ลงไปจากรูล่างนะครับผม แล้วทะลุไปถึงรูบนนะครับ แล้วนะครับ ทิ้งไว้แป๊บหนึ่ง แล้วเราหมุนนิดนึงนะครับ ประมาณสามรอบเพื่อให้น้ำยามันซึมทั้งหมดนะครับ หนึ่ง สอง สาม นะครับ เสร็จแล้วทำยังไงนะครับผม แกะแผ่นกาวนะครับ ด้านข้างออกนะครับผม แล้ว ปิด แผ่นกาวไว้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ทิ้งไว้ สิบห้า นาทีนะครับ เดี๋ยวตั้งเวลานะครับ โอเค นนจับเวลาไว้แล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่าครบ สิบห้า นาทีแล้วผลจะเป็นยังไงนะครับ โอเค กลับมาแล้วนะครับ ครบ สิบห้า นาทีแล้วเรียบร้อยนะครับผม เรามาลุ้นกันว่า นนเทสเมื่อกี้นนจะเป็นโควิดไหมนะครับ โอเค หนึ่ง สอง สาม นะครับ แชะนะครับผม ผลตรวจเบื้องต้นนะครับ ออกมามีแค่เส้นเดียวนะครับ โอ้ไม่ชัด เส้นเดียวนะครับผม หมายถึงว่าเป็นลบนะครับ อันนี้คือไม่มีเชื้อโควิดนะครับ ในการตรวจเบื้องต้นนะครับ ตรวจง่ายๆเองที่บ้านนะครับผม ถ้าเกิดมันขึ้นมาสองขีดแบบนี้นะครับ หมายถึงว่าคุณมีโอกาสที่จะเป็นโควิดนะครับผม แต่ตอนนี้ผลของนนท์เย่ โล่งใจไปหนึ่งเปาะแล้ว โอ้โห เพราะว่าเราไม่ไม่เคยป่วยเลยไง แต่วันนี้ตื่นมา โอ้โห ทั้งไอนะครับ ทั้งเจ็บคอนะครับ มีอาการปวดหัวนิดๆนะครับผม โอเค สรุปผลนะครับ เป็นลบนะครับ โอเค ผ่านไปแล้วนะครับ สำหรับการตรวจโควิดนะครับผม ตรวจง่ายๆเองได้ที่บ้าน สิบห้า นาทีรู้ผลเบื้องต้นนะครับผม โอเค สำหรับ อี พี นี้นนท์ก็ขอตัวลาไปแล้วนะครับผม ขอบคุณมากนะครับ สำหรับการติดตาม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ